พลิกไปพลิกมานะ แล้วเอาขึ้นไปข้างบน เอาลงเยอะๆ พี่ฝันเอาลงเยอะๆค่ะ พี่ฝันเอาลงค่ะ เอาลงในไอ้ไข่ค่ะ เอาลงวางลงเลย วางลงค่ะ ทิ้งลงไป แล้วก็ปิ้นปิ้นรู้จักปิ้นไหม
ไม่รู้
พลิกอ่ะ
เอ้ยรู้จักรู้จักรู้จัก
โอ้ย เออ พลิก เอามือพลิกก็ได้ พลิกทางนั้น แล้วเอาคีบ เอาที่คีบขึ้นไป
ขึ้นไปแล้ว
เอาที่คีบขึ้นไปใส่นี้ ใส่ไฟเหมือนเดิม คีบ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 ข้าว คีบได้ไหมเอาแรงๆเอา เออ เอาวางบน เออ วางวาง
โอ้โห
โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง ไหนดูสิ สวยไหม ว้าว สวยนี่นา เอาคีบอันใหม่เข้ามาลง เอาไม่เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ
ไม่ใช่หนูคีบดำๆออก
ไม่ อันนี้พอแล้ว เดี๋ยวเราทาไข่แล้วมันก็หยุดแล้วลูก เออ อันนั้นน่ะเอาไปลงไข่ ค่ะ เอาลงเลยค่ะ แล้วก็คว่ำลงค่ะ เออ เก่งมากลูก เก่งมาก เออ โอเค เอาขึ้นไปทีนี้ คีบขึ้นไป วางไว้ เออ เอา อันนั้นพลิกพลิกเรียงพลิกอันนั้นเรียง อันนั้นยังไม่พอนั่นน่ะ ค่ะ ยังไม่เอาลงมานะครับ พลิกเฉยๆค่ะ พลิกใส่ไฟค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นั่งรอก่อนนะคะ ให้มันสุก <laughs> เอาเดี๋ยวเห็นไหมเก้าอี้จะตกแล้วนะ เดี๋ยวจะหงายหลังนะทางดีๆนะคะ โอ้ยในระหว่างที่รอค่ะ ในระหว่างที่รอ ดูชินจังไปพลางๆก่อน